นาคูมันก็ปฏิบัติการต่อนะครับปฏิบัติการต่อเลยก็คือเฮ้ยเอาอย่างนี้ละกันนะครับ
อืม อ่า
ผมไปกวาดล้างไอ้ตัวที่ผมไม่ต้องการก่อน
เออ
นะครับซึ่งโอ้โหเล่นเบอร์แรกเนี่ยเอา
เล่นเบอร์แรกนี่เบอร์ใหญ่เลยนะ
คือสอยตัวใหญ่ก่อนเลย
แล้วมันเป็นเบอร์ที่ สนิทกับเลโอเนลเมสซี่อ่ะก็คือพี่จอบนะ
ใช่ อ่า
หลุยส์ซัวเรส
อ่า
นะครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพได้ลมมาก
ครับเนี่ย
นะฮะ
ฟัน
ฟันออกปากแล้วหนาวมากนะฮะ
<laughs>
คืออาจจะเป็นเพราะว่า 1 อายุ 33 ปีแล้ว
อืม
2 ค่าเหนื่อยของซัวเรสต่อปีเนี่ยค่อนข้างทารุณคือปีละ
อืม อืม ใช่
15 ล้านยูโรใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้วครับนี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้
โหแพงนะ
บาร์เซโลนาต้องการที่จะโละทิ้งนะครับ
มันคุ้มไหมกับการที่คุณเลือกซัวเรสแทนที่จะเป็นตัวอื่น
หมายถึงว่าปลด
คือในแง่ของแบบถ้าคุณอยากจะทำทีมแล้วคุณมีตัวดีๆในทีมคือซัวเรสปีที่ผ่านมาเขาเล่นทุกรายการไป36แมตช์เขายิงไปตั้ง21
อืม อืม
ประตูนะ
อืม
ถึงแม้ว่าในลาลิก้าจะเล่นไปแค่28แมตช์ก็ตาม
อืม
แต่แบบมันก็ยังเป็นคนที่คุณคาดหวังกับเขาได้อะแล้วเขาลิงก์กับเมสซี่ด้วย
อ่ะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนก็มีการตั้งคำถามก็คือเฮ้ยเก็บไว้ก่อนไหมเอาเป็นตัวสำรองนะครับคอยหมุนเวียน
ใช่ไหม อืม
ทดแทนเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับเพียงแต่ว่าในมุมของโรนัลด์คูมันมันมีเหตุผลหลากหลายหลายข้อที่ฟังขึ้นอันดับแรกเลยค่าเหนื่อยของหลุยส์
อือฮึ
ซัวเรส15 ล้าน
อืม
เลาตาโรมาเนี่ยคือมาแน่ผม confirm เลยว่ามาแน่
มั่นใจเลยว่าได้
มาแน่ค่าเหนื่อย 5 ล้าน
เหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
ก็รับจากอินเตอร์2 ล้านกว่า
อ๋อแล้วก็มารับอีกเบิ้ลเท่าหนึ่งกับบาร์ซ่า
บาร์ซ่าเบิ้ลให้เป็น5 ล้าน
โอ้ยหายไปตั้ง10
อ่ะเลาตาโร่
แล้วฝีมือก็ไม่ได้แบบเป็นรองด้วย
มา5 ล้าน
อืม
แล้วตัวจริงเล่นสม่ำเสมอเนี่ยก็คือการันตีว่าเป็นเลาตาโร่
อืม
ตัวจริงอะรับ5 สำรอง
ตัวสำรอง 15
ลงมั่งไม่ลงมั่ง
เออ
15เนี่ยคุณว่าคุ้มไหม
มันก็เป็นไปไม่ได้เออ
แล้วเลาตาโร่มันจะรู้สึกยังไง
แล้วเลาตาโร่เองเนี่ยก็สดกว่าผลงานไม่เป็นรองซัวเรส
อืม
ถ้านับกันวินาทีนี้ใช่ไหม
อืม
เออมันก็เป็นไปได้นะถ้ามองในมุมนี้คือเขามีตัวแทนคือเลาตาโร่มาร์ติเนสอยู่แล้ว
ใช่นะครับแล้วก็การที่ไม่มีหลุยส์
อืม
ซัวเรสอะเลาตาโร่สบายใจเลยการที่มาแล้วกูจะต้องมานั่งแข่งนั่งเบียดว่าจะได้ลงตัวจริงไหมตอนนี้การันตีเลย
อ่า การันตีว่าได้เล่นแน่
happy พร้อมมานะครับทีนี้15
อ่า
ล้านเนี่ยนะครับงบประมาณของบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับ 70% เนี่ยมันเป็นค่าเหนื่อยของนักฟุตบอลสัก
อืมอืม
ตีไปอ่ะ 70% จาก600 กว่ามันอยู่ที่10
คือปีหนึ่งได้เงินประมาณ600กว่าล้านยูโร
แล้วก็ตี 70% เหลือประมาณ 192 ล้าน เป็นค่าเหนื่อยของนักฟุตบอลหมดเลย ซึ่งก็บอกตรงนี้มันติดเพดาน
มันเยอะ
Financial Fair Play เรียบร้อยแล้ว
คือมันเป็นการกิน budget ที่มากเกินไปคืองบประมาณไม่ใช่งบประมาณหมายถึงว่ารายได้ทั้งหมดที่คุณได้มาคุณกินเป็นค่าเหนื่อยไปกว่า 70%เนี่ยซึ่งมันเป็นการบริหารงานที่ไม่ดีเท่าไหร่นะเออไม่ดีเท่าไหร่นะ
ค่อนข้างเหนื่อย นะครับแล้วก็ไอ้งบตรงนี้มันติดเพดานของ Financial Fair Play แล้ว คืออีกหน่อยเดียวคือมันก็ทะลุแล้ว
อืม อืม
แต่ถ้าปล่อยซัวเรสไปมันจะเหลือ gap ที่จะทำให้เอาตัวอื่นเข้ามาเติมได้เกลี่ยค่าเหนื่อยกันได้เพราะว่าเมสซี่39
อืม อ่าอ่า
ล้านไปแตะเขาไม่ได้อยู่แล้ว
คือยังไง ยังไงแตะเขาไม่ได้อยู่ละอ่า
กริสมันเกือบ15 ล้าน
อืม
ก็โรนัลโดคูมันลงมติแล้วว่าเก็บไว้ใช้ก็ต้องเก็บใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ค่าเหนื่อยแพงแล้วคิดว่ามันจะต้อง
ไม่ได้ใช้ประโยชน์
ไม่ใช้ประโยชน์ได้น้อยหรือไม่คุ้มค่าก็
อืม หลุยส์ซัวเรส
เป็นหลุยส์ซัวเรสแล้วเขาก็มีโครงการที่จะเอาตัวอื่นเข้ามา
อืม
อย่างดอนนี่แฟนเดอร์เบกพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
หรือว่าไวนาดุมที่มีข่าว
อืมอืมอืม
หรือแม้กระทั่งถ้าขายใครไม่ออกจริงกุนโยก็ต้องกลับมา เพราะฉะนั้น
อืม คูตี้ปีละ11 ล้าน
ถ้าหลุยส์ซัวเรสไม่ออกนะ
เออมันจะตึงมากใช่ใช่
มันทะลุ Financial Fair Play สุดๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วไหนยังจะมี นักฟุตบอลที่ มันมีค่าเหนื่อยที่อาจจะต้องอัพให้หรือต่อสัญญาให้ ซึ่งผมว่าอึดอัดมากอะ
เอางี้ดีกว่าอยากถามคุณเจมเหมือนว่าตอนนี้ที่แน่ๆตามข่าวเนี่ยคือลูคูมันไม่เอาใครบ้างพวกไหนที่ไม่ได้ไปต่ออ่ะพวกที่ไม่ได้ไปต่อมีหลุยส์ซัวเรส
สำหรับ salary cap ตรงนี้ ก็คือหลุยส์ซัวเรสเนี่ยไม่ได้ไปต่อแน่นอนละ
คนแรกละ
นะครับ
เคราปีเก้ได้ไปต่อปะ
ก็คือ ไปได้ไปต่อ
ยอร์เดียนบาร์ได้
ไปเขาโทรไล่โทรบอกเลยนะ
อุมติตี้อ่ะ
ไม่ไป
อ่ะสอง
ราคิติช
ลาคิติด
วีดาว
วีดาว
จูเนียร์ฟีโป้
จูเนียร์ฟีโป้ห้าละ
นี่คือไปแน่ๆ
ไอ้พวกนี้คือไปแน่นอน
นะครับ
มีอีกปะบุสเกตอยู่ไหม
บูสเกตเนี่ยเพิ่งคุยกันวันนี้
อือฮึ
คุยกันครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ทางโรนัลด์คูมันบอกว่าคุณยังอยู่ในแผนการทำทีมของผม
อ่า
เพียงแต่ว่าต่อไปนี้คุณจะไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงแล้วนะคือถ้าพูดง่ายคือถ้าคนอื่นดีกว่าคุณนั่ง
การันตีตัวจริงแล้ว อ่า
แล้วก็อาจจะนั่งไม่ได้ว่านั่งแมตช์2แมตช์
อาจจะนั่งยาวด้วย
เพราะว่ามันมีกระแสออกมาว่าโรนัลด์คูมันเนี่ย เขาคิดว่าแฟรงกี้เดยองเล่นในตำแหน่งตัวโฮบอลน่าจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเดยอง
ดีกว่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาเดิมพันกับเดยองไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตำแหน่งเดียวกับบูสเกต
เขาก็ต้อง drop บูสเกตออก
เขาต้อง drop บูสเกตแต่ว่ามันก็ต้องมีตัวแบบนี้ไว้ใช้งานซึ่งคูมันก็บอกโอเคคุณก็อาจ
อืม อ่า สลับกัน
คุณอยู่แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาคุยกับบูสเกตส่วนจอร์ดี้บาเขาก็โทรบอกว่าโอเคคุณยังเป็นนักเตะคนสำคัญของผมสบายใจได้เพราะว่าเขาเตรียมขายจูเนียร์ฟีโป้แล้ว
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอาบาปล่อยไม่ได้นะครับนี่คือสถานการณ์ของ
อืม บาร์เซโลนานักเตะอืม
นักเตะแต่ละคนซึ่ง วกกลับมาที่กรณีของหลุยส์โซเลสเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้มันไม่มีทางเลือกนอกเหนือจากไอ้เรื่องของเพดานเงินเดือนนอกเหนือจากเงินเดือนที่จ้างตัวสำรองปีละ15 ล้านเนี่ย
อือฮึ
อารมณ์แม่งไม่ต่างเลยตอนแฟนบอลมาดริดเห็นแกเร็ธเบลนั่งอยู่
อืม
นึกออกไหมเบลแม่งล่อไปเกือบ30อะแล้วดูมันทำอะไรมั่งอะ
นั่งสองกล้อง <laughs> เออ
เสียดายไหมอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปล่อยออกไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาคนอื่นเข้ามาแล้วก็เกลี่ยเงินเดือนที่มันว่างเนี่ยให้กับคนอื่นได้อย่างฟานเดอร์เบกผมว่าเต็มที่ก็ไม่เกิน4
เออ
ล้าน5 ล้านก็ยังอยู่ได้
แต่อย่างลุยส์ซัวเรสเนี่ยเขาเก่งขนาดเนี้ยคือคุณขายเขาเอาเงินไม่ได้หรอ
คือถ้าขายเนี่ยผมว่าก็อาจจะลำบากก็อาจจะ
สัก 20 ล้านยูโรอ่ะสบายสบายมั้ง
ก็อาจจะมันเป็นแนวทางที่ผมว่าสโมสรก็คิดแล้วอะว่า ถ้าขายอาจจะลำบากหรืออะไรหรือซัวเรสไม่ยอมไป
อ๋อ
ถ้าจะขายซัวเรสบอกว่าคือเขาอะพร้อมรับบทบาทตัวสำรองนะแต่สโมสร
คือผมไม่ไป
เนี่ยไม่อยากเก็บไว้แล้วเพราะฉะนั้นถ้า
ก็จะใช้วิธี terminate contract เอา
ก็ ยกเลิกสัญญาให้ทนายมาคุยกันแล้วก็ไอเศษที่เหลือเท่าไหร่เนี่ยก็มาคิดกันแต่ว่าที่แน่ๆคือเพราะซัวเรสเหลือสัญญาเนี่ย1ฤดูกาล
แล้วเดี๋ยวจ่ายเงินให้เออ อ่าอ่าอ่า บวกอีก1 ปีฮะ
กับออปชั่นต่ออีก1ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยหักประหยัดไปได้15ล้านเต็มๆเลยอันนี้ประหยัดไปได้15ล้านเต็มๆเลยก็นี่เป็นจุดหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคูมันเนี่ยถ้าเขาจะให้
เออ อืม
งานมันเดินได้เร็วทีมมันไปได้สวยเนี่ยเขาจะต้องมีอำนาจภายในห้องแต่งตัวที่ต้องบอกว่าเบ็ดเสร็จสมบูรณ์
อือฮึ
แล้วหลุยส์ ซัวเรสเนี่ยคือหนึ่งในขาใหญ่ที่
อ่าอ่า
บางทีเนี่ย control ลำบากผมว่าบาร์เซโลนามีปัญหาตรงส่วนนี้พอสมควรนะที่พวกไอ้ขาใหญ่ที่มันอยู่มานานเนี่ย
อืม
บางทีถ้ามันไม่เอาอะไรขึ้นมาก็ทำอะไรลำบากเพราะฉะนั้นเอาออกสักคนหนึ่งเพื่อที่จะให้ควบคุมได้ง่ายมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลของโรนัลด์คูมันว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องโละทิ้งนะครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องปล่อยหลุยส์
อืม
ซัวเรสเพียงแต่ว่ามันก็จะมีดราม่าตรงที่ทำไมเป็นคูมันมาโทรบอกนะครับแทนที่บอร์ดบริหารซึ่งซัวเรสมันอยู่มา6ปีมันเป็นดาวซัลโวอันดับ3ตลอดกาลของบาร์เซโลนา198ประตูอะไรเงี้ยมึงควรจะให้เกียรติหน่อยในความรู้สึกของซัวเรสนะบอกว่าเอ้ยมึงก็รอโทรศัพท์จากบาโตเมลแต่บาโตเมลไม่โทรไม่อะไรไม่เลยกลายเป็นโรนัลด์คูมันที่โทรมาบอกซึ่ง
อืม อือฮึ อ๋อคือต้องระดับประธานไปบอกงี้เหรอ
เขาก็รู้สึกว่ามันควรจะให้เกียรติกันบ้างแต่เรื่องนี้ผมว่าในมุมมองผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอกผ่านแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพียงแต่ว่าในส่วนของตัวซัวเรสเองเขาไม่อยากมีดราม่าไม่อยากที่จะทำให้ทีมนั้นต้องมาเสียเวลาหรือว่ามันทำลายชื่อเสียงทีมเขาก็พร้อมไป
อืม อืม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  อืม
ก็คืออ่ะไปก็ไปก็เก็บของกันไปนะครับ
อืม